สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love และวันนี้นะครับผมที่พัฒนาคำทองที่ผู้ดำเนินการกำจัดความโสดให้กับคุณทุกๆคนเลยนะครับ และแน่นอนครับคุณผู้ชมครับในทุกค่ำคืนของวันอังคารแบบนี้เนี่ยนะครับผมจะกำหนดพื้นที่ตรงนี้นะครับให้กลุ่มชายโสดและหญิงโสดได้มาพบกันได้มาพูดคุยกันและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่คิดว่าตอนนี้ความโสดได้มาตามหลอกหลอนคุณทุกค่ำคืนนะครับและคุณอยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของความรักสมัครเข้ามาในรายการของเราได้เลยครับที่ www.fastlovethai.com นะครับและสำหรับค่ำคืนนี้ครับแน่นอนสาวโสดจะเป็นใครกันบ้างไปพบกับพวกเขากันได้เลยครับ
อุ้ม ลักขณา วัฒนวงศ์สิริ ดารานางแบบสุดเซ็กซี่ และเจ้าของผลิตภัณฑ์บำรุงผิว แอม สัสยา ดุมใหม่ นักการตลาดสาวสวยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ วิชชี่ พันนารา พุ่มเจริญ ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ บริษัทเอกชน อดีตรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์ส 2010
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอุ้ม
ค่ะ
คุณยังไม่มีแฟนจริงๆเหรอครับ
เพิ่งโสดได้3 เดือนค่ะ
แหมแล้ว3 เดือนที่ผ่านมามีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมครับ
ค่ะ มันก็มีบ้างอะค่ะแต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วครับแล้วสเปคของเราเป็นยังไงคุณอุ้มสเปคที่แบบเห็นชายหนุ่มแล้วเราชอบเนี่ย
ฮะ ขาวนิดนึงก็ดีสูงอุ้มชอบคนที่ดูแบบแบดบอยนึกออกปะคะเดินมานี่โอ้ยเพย์บอยตัวพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โหยังไงวันนี้ก็ต้องขออวยพรให้คุณอุ้มเจอเนื้อคู่ในรายการของเรา
ไอ้ก็ดีสิคะ
นะครับ <laughs> เอามาที่คุณแอม
ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับงานของเราเห็นบอกว่าเป็น นักการตลาด
ใช่ค่ะก็ดูแลในเรื่องของการตลาดเกี่ยวกับโครงการบ้านเป็นอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมครับ
มีค่ะมีบ้าง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือเคยมีแฟนมาค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เลิกมาแล้วช่วงนี้ก็เหมือนแบบเป็นช่วงปิดกั้นตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามข้อมูลของผมที่ได้รับมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคุณแอมนี่นะครับเขาคบแฟนมา8 ปีด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แม่บางทีระยะเวลาในการคบหากับแฟนของเรานี่มันไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะรักกันตลอด
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ <laughs>
วันนี้แน่นอนหนุ่มๆของเราที่มาทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นหนุ่มโสดแล้วก็ หน้าที่การงานดีไม่รู้ว่าถูกใจคุณแอมหรือเปล่าขอให้โชคดีเจอเนื้อคู่ในรายการของเรา
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถึงสาวโสดท่านสุดท้ายแล้วนะครับคุณลิชชี่
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่างานของเราที่ทำเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทเอกชน
ใช่ค่ะ
เราทำอะไรอยู่ครับ
ก็ดูแลในเรื่องของ PR นะคะแล้วก็ติดต่อสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานแบบนี้เนี่ยจะต้องเจอคนเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
เคยมีใครมาจีบคุณลิชชี่บ้างไหมครับ
มีบ้างค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ถูกใจเดี๋ยวนี้ผู้ชายแบบไม่รู้เป็นไรอะค่ะพี่มาเร็วไปเร็วหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันช่วงแรกโอ้โหขายขนมจีบโปรโมชั่นเต็มเลยพอสักพักปุ๊บ
ฮะ อ่าฮะ
อ้าวหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่แน่ใจว่าที่มามันโสดจริงหรือเปล่าค่ะ
และคุณลิชชี่ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมเธอมีดีกรีเป็นนางงามอีกด้วย
ค่ะ
เวที Miss Thailand Universe
ใช่ค่ะปี2010ค่ะ
โอ้โหผู้ชายสมัยนี้บางคนผมเองก็เคยเป็นนะครับแต่ว่าพอเห็นผู้หญิงที่แบบมีความมั่นใจมากๆแล้วยิ่งมารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมี
สวย
ตำแหน่งการันตีเป็นดาราเป็นนักแสดงผู้ชายจะไม่กล้า
กล้าเถอะค่ะ
กล้าเถอะ
ใช
ก่ล้า
ทุกวันนี้ต้องกล้าแล้วใช่ไหม
ใช
ใช
ถ้า
่
่
ไม่กล้าเนี่ยเผลอแป๊บเดียว30กว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันต้องกล้าแล้วใช่ไหม
ถูกค่ะ
อ่ะวันนี้ขอให้สามสาวโสดของเราต้องโชคดีนะครับอ่ะเชิญนั่งก่อนเลยครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทั้งสามสาวโสดของเรา
ค่ะ
ได้รู้จัก ชายโสดของเราทั้ง3ท่านกันบ้าง ผ่านรักแรกพบอันนี้ครับเป็นภาพมิวสิกวิดีโอสวยๆที่พวกคุณจะได้เห็นสรีระของพวกเขาได้เห็นกิจกรรมของพวกเขา
แต่ไม่เห็นหน้า
ยังไม่เห็นหน้าเราจะปิดพลางใบหน้าเอาไว้ก่อน
โอเค ค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ไปพบกับชายโสดท่านแรกของเราในค่ำคืนนี้กันเลยครับ
ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะต่อยหนักแค่ไหน สำคัญตรงที่ว่า เราสามารถทนหมัดหนักๆของคู่ต่อสู้ได้หรือเปล่า เหมือนกับชีวิตคนเรา ต้องเจอปัญหาทุกๆวัน ขอแค่เราไม่ยอมแพ้
เป็นยังไงบ้างครับสามสาวโสดของเราชายหนุ่มของเราท่านแรก
ดูจากผิวเนี่ยไม่ค่อยชอบผิวเท่าไหร่
อ้าว
<laughs> ก็บอกแล้วว่าชอบคนขาวนิดนึงแต่ว่าอุ้มชอบที่เขาต่อยมวยค่ะเพราะว่าอุ้มเองก็กำลังฝึกต่อยมวยอยู่
คุณก็ต่อยมวย
ใช่ค่ะแล้วรู้สึกว่าเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันมันก็น่าจะดี
ผมว่ามันน่ารักดีนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นคู่แฟนแล้วชวนไปสนามมวย
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งต่อยคนหนึ่งล่อเป้า มันดูดีนะคุณอุ้ม
แล้วเวลาโมโหนะคะเราก็ต่อยเขาเลยได้เออ
แล้วเขาต่อยเรา
เวลาโมโหเธอ
แล้วก็เด้งกลับ
ใส่การ์ด ต่อยเลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นี่แค่ท่านแรกถูกใจกันขนาดนี้แล้ว
<laughs>
เก็บใจเอาไว้เผื่อคนที่สองและคนที่สามบ้างอ่ะไปดูชายโสดท่านที่สองของเรากันเลยครับ
ค่ะ
ทุกอย่างบนโลกนี้ ล้วนมีสองด้านเสมอ อยู่ที่เรา จะยืนอยู่ข้างไหน ส่วนตัวผม ผมเลือกข้างความถูกต้อง
ชายโสดของเราท่านนี้เขารักความถูกต้องมากถ้าพวกคุณไม่ถูกต้องโดนยิง ขนาดนั้นเลยนี่คือกิจกรรมของเขาครับเขาเล่นบีบีกัน
ค่ะ อ๋อ
อืม
คุณลิชชี่ชอบแบบนี้ไหมครับ
ชอบแบบฉากเนี้ยค่ะ ยกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คุณอุ้มชอบไหมฮะ
ชอบคิ้วค่ะ คิ้วอ่ะคิ้วอ่ะ
คุณเป็นผู้หญิงคนแรกเลยที่ชอบผู้ชายจากการดูคิ้วทำไมครับ
พี่ลองนึกหน้าคนแบบขาวๆแล้วไม่มีคิ้วอ่ะเหมือนอาแปะปะ นึกออกปะ
อย่าว่าผมดิ
แต่พอ <laughs> ไม่ใช่ อย่างที่อุ้มสังเกตคือเขามีไฝใต้ตาเหมือนอุ้ม
อืม
เฮ้ย
เมื่อกี้
คุณสังเกตอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เนื้อคู่
โอ้ไม่น่าตอนที่เขาเปิดมาปั๊บเห็นหน้าคุณกรี๊ดเลย
ข่าวกินหน้าอก
ผมเองก็มีเหมือนกันแต่เป็นร่องน้อยๆคุณแอมชอบผู้ชายแบบนี้ไหมครับ
ค่ะคือชอบผู้ชายออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากีฬานี้แอบดูน่ากลัวนิดนึง
มันเป็นกิจกรรมของผู้ชาย
โอ้โหต้องเข้าใจนิดนึงใช่ไหมคะ
บางทีต้องเข้าใจในเพศชายด้วยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวดูคนที่3ก่อน
อาจจะชอบคนที่สาม
ชายโสดของเราท่านที่3ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอ่ะไปพบกับชายโสดท่านที่3กันเลยครับ
เวลาผมเหงา ผมไม่มีใคร และทุกครั้งที่ผมรู้สึกเหงา อยากจะมีใครสักคน ที่พร้อมเดินเคียงข้างกัน
ชายโสดท่านที่3ของเรานี่นะครับเขาเป็นคนขี้เหงาครับ คุณลิชชี่ชอบผู้ชายแบบนี้ไหมครับ
ก็ดูน่าค้นหาดีอะค่ะ อยากรู้จัก
ที่ผ่านมาเคยค้นหาผู้ชายบ้างหรือยังครับ
มีแต่โดนค้นนะคะ
คุณอุ้มล่ะครับ
คะ
แบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ดูเป็นผู้ชายแบบ emotional อะนึกออกป่ะ
แบบเขาเป็นแบบนั้น
ไลฟ์สไตล์คล้ายกันอย่างหนึ่งคืออุ้มอะเวลาที่เครียดหรือว่าเหงามีปัญหาอุ้มชอบขับรถไปเรื่อยๆ
ฮะ
ขับรถไปไกลๆขับรถไปดูแม่น้ำ
โอ้โห
บนสะพานพระราม8หรือบางทีขับรถไปชนะทาวก็ไปหาอะไรกินอะไรเงี้ยถ้าไปด้วยกันนะมันต้องเจ๋งแน่เลยอะ
คุณแอมครับเป็นยังไงบ้าง
เหงาเหมือนกันเลยค่ะไปด้วยกันได้เนี่ย
มาถึงช่วงนี้นะครับผมจะให้ทั้ง3สาวโสดนั้นได้ทำการลงคะแนนความประทับใจให้กับหนุ่มโสดของเรา
ได้
ค่ะ
เชิญลงคะแนนได้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะลิตาค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะต้องขอต้อนรับกองเชียร์ของสามหนุ่มโสด
และนี่คือบรรดากองเชียร์ของหนุ่มๆในค่ำคืนนี้เริ่มด้วยเพื่อนๆของคุณจุ้ยตามมาด้วยเพื่อนๆของคุณตุ่นและเพื่อนๆของคุณมิง
ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าสามชายโสดของเราเนี่ยสามหนุ่มสามสไตล์ไม่รู้ว่าใครจะคว้าใจหญิงโสดของเราไปในค่ำคืนนี้นะคะแต่ตอนนี้ขอเชิญทั้ง3ทีมเข้าประจำที่ก่อนเลยค่ะ
คะแนนในช่วงนี้นะครับจะถูกเก็บสะสมเอาไว้เพื่อใช้ในช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาตามหาความรักกันต่อนะครับกับรักด่วน Fast Love
หล่อจุง
ว่าการทำอาหารนะครับ เราจะต้องใส่ใจดูแลมัน แล้วก็มีความละเอียดพิถีพิถัน
你偷
你偷
我的心
我的心
แปลว่าคุณขโมยหัวใจผมไปครับ